เรื่องทั้งหมดมันเริ่มมาจากภาพภาพเดียว เป็นภาพเกษตรกรชาวกัมพูชากำลังร้องไห้แบบหมดหวัง อยู่หน้าโกดังมันสำปะหลังที่มันล้นทะลักออกมา
ใช่ เพราะว่าตลาดหลักของเขาคือด่านชายแดนไทย มันถูกปิดตายมา ห้า เดือนแล้ว
ตลาดที่ว่านี่คือกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ความหวังที่จะขายผลผลิตให้ได้ราคาดีมันพังหมด เหลือแค่ต้องเอาไปเร่ขายให้เวียดนามในราคาที่ต่ำกว่าทุนด้วยซ้ำ
นี่คือจุดเริ่มต้นของผลกระทบแบบลูกโซ่จริงๆ ที่มันลามจากชีวิตเกษตรกรคนหนึ่ง
ไปสู่มาตรการของรัฐบาล
ท่าทีของฝั่งไทย แล้วก็ลามไปถึงสงครามน้ำลายทางการเมืองที่ร้อนระอุ วันนี้เราจะมาไล่เลียงเรื่องราวทั้งหมดกัน
ว่าเส้นแบ่งพรมแดนแค่เส้นเดียวมันสร้างแรงกระเพื่อมไปได้ไกลขนาดไหน
มาดูภาพความเสียหายกันก่อนดีกว่า
การที่กัมพูชาต้องพึ่งตลาดไทยสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
พอประตูการค้าปิดลง
มันเหมือนกับท่อส่งเงินเส้นหลักถูกตัดขาดไปเลย
ในช่วง เจ็ด เดือนแรก ตัวเลขความเสียหายทางการค้ามันทะลุไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้มันใหญ่มาก
มันจะชัดขึ้นถ้าเรามองว่ามันสำปะหลังไม่ใช่แค่พืชชนิดหนึ่ง แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนกว่า หนึ่ง ล้านครัวเรือน
บนพื้นที่ปลูกกว่า แปดแสน เฮกตาร์
เรื่องนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เป็นเรื่องความเป็นอยู่ของคนจำนวนมหาศาล
มีเรื่องเล่าจากเกษตรกรคนหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบ ปี เขาบอกว่าจากที่เคยขายมันสำปะหลังได้วันละ ยี่สิบ ตัน
ตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้คือขายไม่ได้เลย ราคาที่เคยได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม ตอนนี้ดิ่งลงไปเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ดอลลาร์
แปลว่ายิ่งขายยิ่งขาดทุน
ถูกต้อง
ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ในบัญชี แต่มันเข้าไปถึงในครัว
ลองนึกภาพตามสิ รายได้ครอบครัวที่เคยมีเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์
มันหายไปกว่าครึ่งเหลือแค่ ห้าร้อย ดอลลาร์
ความแตกต่างตรงนี้คือการส่งลูกหลานไปโรงเรียนได้กับการต้องมานั่งนับมื้ออาหารในแต่ละวัน
มันคือการพังทลายของชีวิตเลย
แล้วไม่ใช่แค่เกษตรกรที่ปลูก คนกลางอย่างผู้ค้าก็โดนด้วย
อย่างกรณีของคุณเพนสุอม
ใช่ ผู้ค้าวัย สี่สิบห้า ปีต้องย้ายโกดังหนีความขัดแย้งไปไกลเป็นร้อยกิโลเมตร เงินลงทุน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ก็สูญไปกับสินค้าที่เน่าคาโกดัง
แล้วสิ่งที่มาซ้ำเติมสถานการณ์คือต้นทุนที่มองไม่เห็น
ค่าขนส่ง
ใช่ เมื่อส่งไปไทยไม่ได้ ทางเลือกเดียวคือต้องอ้อมไปเวียดนาม ซึ่งทำให้ต้นทุนค่าขนส่งพุ่งขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะเส้นทางมันแพงกว่าเดิมสองเท่า
เหมือนหนีเสือปาจระเข้ชัดๆ
ภาพรวมความเสียหายที่กระทรวงเกษตรกัมพูชาเขาดูกันไว้มันสูงกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์
โดยเฉพาะจังหวัดชายแดนที่คนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนต้องอพยพ
การเก็บเกี่ยวก็ช้าลง ผลผลิตเสียหายไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากทั้งพายุทั้งศัตรูพืช
แต่ว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป
เรื่องอะไร
มันมีพายุอีกลูกที่ซัดเข้ามาพร้อมกัน คือเรื่องแรงงานกัมพูชาล้านสองแสนคนที่ถูกส่งกลับจากไทย
เงินที่เคยส่งกลับบ้านปีละกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์มันหายไปเลย
สิ่งนี้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับครอบครัวเกษตรกรที่ต้องพึ่งพารายได้สองทาง
พอเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตแบบนี้ แล้วทางกัมพูชาเขามีทางออกอย่างไรบ้าง
ทางออกเฉพาะหน้าก็คือต้องหันไปพึ่งเวียดนาม ยอดส่งออกไปเวียดนามเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ต้องแลกกับการถูกกดราคา
ถูกกดราคาต่ำกว่าที่ไทยเคยให้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังต้องไปแข่งกับมันสำปะหลังของเวียดนามเองอีก
ส่วนตลาดในประเทศ
ตลาดในประเทศก็ทำได้จำกัด เพราะปกติแล้ว ตลาดภายในรองรับผลผลิตได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ฟังดูเหมือนเป็นแค่การซื้อเวลาไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืน
ถูกต้อง นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลกัมพูชาต้องเร่งผลักดันนโยบายระยะยาว
ที่ชื่อว่า National Cassava Policy สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบห้า
แผนนี้คือการเปลี่ยนเกมทั้งหมด จากเดิมที่เคยส่งออกแค่วัตถุดิบราคาถูก
ตอนนี้คือจะสร้างโรงงานแปรรูปของตัวเอง
ทั้งโรงงานทำมันเส้น แป้งมันสำปะหลัง เพื่อที่จะส่งออกสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้นไปยังตลาดใหญ่อย่างจีนได้โดยตรง
ก็คือแทนที่จะส่งมันสดไปให้คนอื่นแปรรูป ก็ทำเองเลย เป็นการยกระดับตัวเองในห่วงโซ่การผลิต
ใช่เลย เป้าหมายของนโยบายนี้ชัดเจนมาก คือต้องลดการพึ่งพาไทยให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สอง ปี
เป็นการส่งสัญญาณว่ากัมพูชาจะไม่ยอมกลับไปอยู่ในจุดที่เปราะบางแบบนี้อีก
พวกเขากำลังสร้างเกราะป้องกันทางเศรษฐกิจของตัวเอง
ทีนี้ลองพลิกมาดูฝั่งไทยบ้าง ในขณะที่ฝั่งกัมพูชากำลังเจ็บปวดอย่างหนัก เหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจปิดด่านของไทยคืออะไร
เหตุผลหลักที่ฝั่งไทยให้ก็คือเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาในประเทศ
แล้วก็ปกป้องเกษตรกรไทย
ใช่ จากภาวะสินค้าล้นตลาด เป็นนโยบายที่มองผลประโยชน์ของคนในชาติเป็นสำคัญ
แล้วมันได้ผลตามที่เขาว่าหรือเปล่า
ตามคำชี้แจงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทย มาตรการนี้ได้ผลจริง
ราคามันสำปะหลังในประเทศขยับสูงขึ้น
สูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่กิโลกรัมละ สามบาทห้าสิบสตางค์ เพราะเมื่อไม่มีสินค้านำเข้าราคาถูก ภาคเอกชนก็หันกลับมารับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรไทยมากขึ้น
สำหรับเกษตรกรไทยในจังหวัดอย่างนครราชสีมา นโยบายนี้ก็คือเส้นเลือดที่มาหล่อเลี้ยงชีวิตเขา
กลายเป็นว่านโยบายเดียวกัน เป็นทั้งยาพิษสำหรับคนหนึ่ง และเป็นยาชูกำลังสำหรับอีกคนหนึ่ง
แต่การทำแบบนี้มันไม่มีต้นทุนระยะยาวเลยหรือ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมาก โกซันทาน ผู้เชี่ยวชาญจากคเมไทมส์เตือนว่า ถ้าสถานการณ์นี้ยืดเยื้อต่อไป
สิ่งที่จะตามมาในกัมพูชาคือ
วิกฤตหนี้สินครัวเรือน เพราะตอนนี้อัตราหนี้สินต่อรายได้ในจังหวัดชายแดนมันสูงถึง สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
หมายความว่ารายได้ครึ่งหนึ่งต้องเอาไปจ่ายหนี้ พอรายได้หลักหายไปก็ไม่มีเงินไปจ่าย
ถูกต้อง การขาดรายได้ต่อเนื่องจะทำให้หลายครัวเรือนผิดนัดชำระหนี้ และนำไปสู่การล้มละลายในที่สุด
นี่คือหายนะทางเศรษฐกิจระดับครัวเรือนที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆอยู่หลังม่านความขัดแย้ง
แน่นอนว่าเรื่องระดับนี้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในภาคเศรษฐกิจ
มันลามไปถึงความรู้สึกของผู้คนและวาทะทางการเมืองด้วย
ในโลกออนไลน์ฝั่งไทยมีเสียงสนับสนุนการปิดด่านต่อไปอย่างชัดเจน
มีความเห็นอย่างปิดยาวไปเลย
หรือแสดงความดีใจที่เกษตรกรไทยไม่ต้องเจอคู่แข่งกดราคา บางความเห็นถึงกับอ้างอิงคำพูดของผู้นำกัมพูชาที่เคยพูดไว้ว่าให้ปิดไป ห้าร้อย ปี
เรื่องคำพูด ห้าร้อย ปีนี้น่าสนใจ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ทางผู้นำกัมพูชาก็ออกมาตอบโต้อย่างหนักแน่นมาก
เขาว่ายังไงบ้าง
เขายืนยันว่ากัมพูชาไม่เคยไปร้องขอให้ไทยเปิดด่าน และไทยจะปิดต่อไปร้อยปี หรือ ห้าร้อย ปี ก็เป็นเรื่องของไทย
เพราะลูกกุญแจอยู่ในมือไทย
เป็นการพลิกบทบาทจากผู้ถูกกระทำมาเป็นผู้ที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง
เป็นการใช้คำพูดที่ฉลาดมาก คือแทนที่จะแสดงความอ่อนแอ กลับแสดงความเข้มแข็งออกมา
ไม่ใช่แค่นั้น เขายังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการบอกว่าการปิดด่านไม่ได้ทำให้กัมพูชาตาย
แต่กลับเป็นโอกาสให้หันมาผลิตสินค้าในประเทศเพื่อทดแทนสินค้านำเข้าจากไทย
นอกจากนี้ยังยกระดับประเด็นขึ้นไปอีกว่า การปิดด่านของไทยมันไม่ใช่แค่การตัดขาดกัมพูชา แต่คือการตัดขาดความเชื่อมโยงของอาเซียนและเอเชียทั้งหมด
ทั้งถนนและรถไฟ
ทำให้ปัญหานี้กลายเป็นเรื่องของภูมิภาค ไม่ใช่แค่เรื่องของสองประเทศ
และเขายังพูดถึงเรื่องที่นักการเมืองไทยบางคน เอาประเด็นนี้ไปใช้หาเสียง
ใช่ เขาแสดงความกังวลว่าการกระทำแบบนั้นทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายไปอ้อนวอนขอให้เปิดด่าน ซึ่งมันบิดเบือนความจริง
และส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ในระยะยาว
ทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพความขัดแย้งที่ซับซ้อน ตั้งแต่เรื่องปากท้องของคนตัวเล็กตัวน้อย ไปจนถึงนโยบายเศรษฐกิจของประเทศ
และการใช้สงครามน้ำลายทางการเมืองเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ฝ่ายตัวเอง
สถานการณ์นี้เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน การตัดสินใจของฝ่ายหนึ่งสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงไปถึงอีกฝ่ายได้อย่างไร
และเมื่อเศรษฐกิจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ผลลัพธ์ที่ตามมามักจะซับซ้อนและเจ็บปวดเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดเสมอ khuihaifang จุดประกายให้คุณสร้าง